เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไง รู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ เพราะว่าคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป เพื่อวันหลังจะมาใหม่ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า เพราะอยากจะร้อง คร่ำครวญให้ปานจะเหมือนว่า เจ็บปวดหนักหนา รันทดหนักหนา หัวใจแปดเปื้อนเลื่อนลอย เพราะเศร้าใจนะ อ้างว้างชีวิตดังล่องลอย ไม่มีใครคอย ไม่ให้ใจหงอย สงสารตัวเองเสมอ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า ใช่รักไม่รัก ใช่หลงไม่หลง ซ่อนในอารมณ์ในซอกลึก ในจิตในฝัน อยากอยู่อย่างนั้น ไม่แตะไม่ต้องสัมผัสเธอ ขอเพียงเท่านี้ได้คงอยู่อย่างนี้ สิ่งดีก็ล้นจนเกินสุข อารมณ์มันเหลือจะเก็บเธอไว้ ให้ลึก สุดใจ เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไง รู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ รู้ว่าคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป เพื่อวันหลังจะมาใหม่ จึงมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลย นะเธอจ๋า เอาละค่ะ ปกตินะคะ เมย์ก็จะร้องถึงแค่นี้นะคะ สังเกตว่าวันนี้ จะขอต่ออีกนิดนึง สังเกตว่าทุกทีมาเป็นหน้าสดหน้าศพซีดเลยใช่ไหมคะ วันนี้ก็ มันอาจจะมืดนิดนึงเนาะกล้อง ก็จะมีไอเทมมาแนะนำค่ะ ว่าทำไมถึงน่าดู มีความพิเศษไปนะคะ ตัวแรกนะคะ ก็ ของ Merrezca เนาะ บี บี Merrezca บี บี Snail Smooth Pore บี บี Cream นะคะ ตัวนี้ใช้ก่อน ลงตัวอื่นเลยนะคะ ก็ไม่แพงนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะ นี่ค่ะ มิเซกิยอน นะคะ มิเซกิยอน คอลลาเจน คอลลาเจน อ่า two way cake powder นะคะ แป้งฝุ่น อ๋อไม่ใช่สิ แป้งพับ eco ผสมรองพื้นนะคะ มีกลิ่นหอม นิดหน่อยนะคะ ติดทนนานด้วยนะคะ ก็ใช้ก่อนลง บี บี ส่วนอันนี้ ที่ปัดแก้มของ Merrezca หรือ Miss Gion เหมือนกัน เบอร์ สองศูนย์สอง นะคะ ใช้เป็น อายแชโดว์นะคะ เปิดให้ดูก็ได้ ใช้เป็น อายแชโดว์ เนาะ สีพิงกี้ สองศูนย์สอง ค่ะ ใช้เป็น ที่ไล้จมูกไล้ดั้งก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นปัดแก้มนะคะ สีชมพูสีนี้นะคะ มีทั้งหมดหลายสีให้เลือกเลยนะคะ สาวๆ ชอบ ก็ ติดต่อได้ใต้คลิปเลย นะคะ ก็วันนี้ก็มีแนะนำเนาะ อย่าลืมนะคะ Merrezca นะคะ หรือที่เรารู้จักกันตั้งแต่แรกครั้งแรกคือมิสกิยอน เขาเปลี่ยนชื่อเป็น Merrezca กันแล้วนะคะ อันนี้ แป้งฝุ่น แป้งฝุ่น แป้งพับอีโคตัวนี้นะคะ อันนี้ อ่า กลับหัวแหละ อันนี้นะคะ แพ็กเกจเก่านะคะ เดี๋ยวแพ็กเกจใหม่นำกำลังเข้าแล้วเป็นสีแดงเหมือนกันนะคะ เมเรสกาต้องเป็นหลอดสีแดง บีบี หอยทากต้องเป็นหลอดสีแดงนะคะ ก็ไปหาดูหาซื้อกันได้นะคะ สนใจติดต่อใต้คลิป เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ วันหลังมาใหม่ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ